อ่ะคือพูดแรงไม่ได้นะคะทุกคน เออจำไว้เลยนะถ้าเกิดว่าเงินเงิน หลุดจากมือเราไปแล้วนะคะ ยิ่งด่านะยิ่งยิ่งไม่ได้คืนนะทุกคนถ้าเกิดว่าเรา เราพูดดีเนาะมันก็มันก็อาจจะได้กลับมาสักครึ่งหนึ่งหรือว่าได้แต่ต้นดอกไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะหลายครั้งนะที่ย่า ย่าเสียไปโดยที่ ความใจอ่อนของตัวเองเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละตอนนี้ก็ถ้าใครมาถามเรื่องเงินก็จะบอกว่าไม่มีแล้วค่ะ <laughs> มันหมดไปแล้วค่ะ ลุงแขกกับน้องเจนคงไม่ไม่เล่นแชร์ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่แหววขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ ขอบคุณสิบห้าท่านที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ยี่สิบแปดไลค์ที่ให้มานะคะ คุณออฟก็แชร์นี่แหละตัวดี <laughs> แชร์นี่แหละตัวดี ทำให้พ่อกับแม่ เอ่อเกือบจะเลิกกัน คุณเปีย ไปแรกๆ ช่วงหลังไม่ไม่ไม่ส่งหนี้ แม่เป็นเท้าต้องเสีย แทนเขา เกือบจะ สองแสนพ่อ พ่อว่าโง่ เนี่ยนะคะนี่นะเนี่ยนี่นี่นี่เป็นเนี่ยเนี่ยคำของคุณออฟเนี่ย ย่าจะบอกเลยนะคะบางทีบางอย่าง เอ่อคู่สามีภรรยาเนาะถ้าเกิดว่า สามีล้มแล้วภรรยาเนี่ยก็ก็พยายามที่จะแบบว่าเออไม่เป็นไร เออเดี๋ยวเราสู้ใหม่หาทางสู้ใหม่มันจะมีแรงลุกขึ้นมาสู้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเออ สามีล้ม แล้วภรรยาบอกว่าไอ้โง่ไอ้ควาย มีแต่คำว่าไอ้โง่กับไอ้ควายเงี้ย มันก็ มันก็ทำให้ มันมันท้อแท้สิ้นหวังไปหมดอะเนาะสุดท้ายแล้วบางทีมันก็จบเนาะอย่างย่าเจอเนี่ยย่าก็จะเจอแบบนั้นน่ะ เอ อย่าเจอคำเนี้ย จนย่านึกว่าเออ ในเมื่อย่าทำงานเนี่ยย่าทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทุกอย่าง แล้ว แล้วมาเจอคำเนี้ย ย่าจะคิดบวกไว้เลยนะ จดไว้เลยนะ จดไว้ในใจเนี่ย ไม่ได้จดไว้ในกระดาษนะ จดไว้ในใจว่าใครใครทำอะไรกับเราไว้บ้าง ใครทำดีกับเรา ใครทำทำไม่ดีกับเราเนี่ย จะจดไว้ในใจเลยนะ คนคนนี้จะจดไว้ในใจเลยนะ แล้วก็จะจะจำเลยนะ อย่างอย่างคนที่บ้านเนี่ย เออ มีแต่คำหยาบคาย ด่ายันพ่อยันแม่ยันยันปู่ปู่ย่าตายายเราเงี้ย เราจะจดจดไว้เลย ถึงถึงเวลาระเบิดเนี่ยนะ มันก็ระเบิดไปเลย คือไม่มีไม่มีเยื่อใยอะไรเลยนะคะทุกคน จำไว้นะลุงแขก อย่าทำอย่างนั้นกับป้าลุงนะ ถ้าป้าลุงคิดบัญชีขึ้นมาแล้วจะเจ็บนะ <laughs> ลุงแขกนะ เตือนเอาไว้นะ จะบอกให้ <laughs> ด้วยความรักความห่วงใยนะ จะบอกก่อน <laughs> คุณดารุณีสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> อย่าทำให้ป้าลุงเคืองนะลุงแขกจะบอกก่อน <laughs> ย่าจะจดบันทึกไว้ในใจเลยนะว่าใครทำอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเพนนะคะ ขอบคุณสตอรี่ข้างทางนะคะ